ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้เป็นการแถลงข่าวเศรษฐกิจการเงินประจำเดือนกรกฎาคมนะครับ ก็ เอ่ออยากพูดในตัว ภาพรวมก่อนนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าในแง่ของเครื่องชี้นะครับ ในเดือนกรกฎาคมเนี่ยก็ปรับตัวดีขึ้นนะครับ โดยเฉพาะในแง่ของเอ่อการใช้จ่ายในประเทศนะครับ แล้วก็ภาคบริการเนี่ยก็ปรับดีขึ้นนะครับ จากการฟื้นตัวของเอ่อภาคการท่องเที่ยวนะครับ ถ้าเรามาดูรูปนะครับ จะเห็นได้ว่าเครื่องชี้นะครับ การบริโภคภาคเอกชนนะครับ เส้นสีแดงเนี่ย ก็เพิ่มขึ้นนะครับ จริงๆก็เอ่อเพิ่มขึ้นจากภาคบริการเป็นหลัก ตัวนี้เองก็สอดคล้องกับเรื่องของเครื่องชี้ทางด้านอุปทานนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า ตัวเอ่อ service นะครับ ตัว เอส พี ไอ เนี่ยเส้นสีเทาเนี่ยก็ปรับดีขึ้นต่อเนื่องนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของจำนวนนักท่องเที่ยวเองที่ปรับดีขึ้นทั้งในแง่ของนักท่องเที่ยวไทย และก็นักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ เอ่ออีกตัวหนึ่งที่ปรับดีขึ้นนะครับ เส้นสีส้มนะครับ ก็เป็นการลงทุนภาคเอกชนนะครับ ตัว พี ไอ ไอ นะครับ ก็เอ่อปรับดีขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ เอ่อจะถ้าเรามาดูนะครับในแง่ของเอ่อตัว เอ็ม พี ไอ ก็จะเห็นได้ว่าเส้นสีดำนะครับ รูปทางด้านขวามือเองก็ทยอยปรับดีขึ้นนะครับ จากที่เอ่อมีการลดลงในช่วงก่อนหน้านะครับ แต่ก็คงต้องโน้ตไว้นิดนึงเนี่ยว่าถึงแม้ว่าจะปรับดีขึ้นเองเนี่ยตัว เอ็ม พี ไอ เองเนี่ยก็ยังทรงตัวอยู่ในระดับค่อนข้างค่อนข้างต่ำนะครับ ตัวที่เอ่อในเดือนนี้เนี่ยปรับเอ่อลดลงนะครับ ก็เป็นเรื่องของการส่งออกนะครับ เส้นสีน้ำเงินนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีการลดลงนะครับ หลักๆเนี่ยมาจากสินค้าประเภทอิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็สินค้าเกษตรนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยก็สอดคล้องนะครับ ถ้าเราดูรูปทางด้านขวามือนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าผลผลิตนะครับ สินค้าเกษตรนะครับ ก็ปรับลดลงเช่นเดียวกันนะครับ จากที่ได้เร่งมาในช่วงก่อนหน้านะครับ เพราะฉะนั้นในภาพรวมเนี่ยเศรษฐกิจในเดือนเอ่อกรกฎาคมเนี่ยก็เอ่อปรับตัวดีขึ้นนะครับ โดยเฉพาะในแง่ของอุปสงค์ ในแง่ของภาคของของภาคบริการและก็การท่องเที่ยวนะครับ ขอลงไปในแต่ละ องค์ประกอบนะครับ ขอเริ่มจาก เรื่องของภาคบริการนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ารูปทางด้านซ้ายมือนะครับ เรื่องของจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติเองเนี่ยก็ปรับเพิ่มขึ้นนะครับ จากเดือนก่อนหน้านะครับ เดือนกรกฎาคมเนี่ยอยู่ที่ สองจุดสี่เก้า นะครับล้านคนนะครับ ปรับเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนที่ สองจุด สองสี่ ล้านคนนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าถ้าเรามีการปรับฤดูกาลแล้วเนี่ยจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติเองเนี่ยก็ยังปรับเพิ่มขึ้นนะครับ จากเดือนก่อนหน้าที่ ศูนย์จุดเก้า เปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเราดูในแง่ของจำนวนนักท่องเที่ยวที่เป็นถึงปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ที่ สิบห้าจุดสี่ ล้านคนนะครับ โดยการปรับเพิ่มขึ้นของนักท่องเที่ยวในเดือนกรกฎาคมเนี่ยก็มาจากหลายสัญชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นรัสเซีย จีน ญี่ปุ่น เกาหลี สหรัฐนะครับ โดยเฉพาะรัสเซียเองเนี่ยก็มีการเร่งตัวขึ้นจากเดือนก่อนนะครับ ส่วนหนึ่งเองก็มีการเพิ่มเที่ยวบินระหว่างไทยกับรัสเซียนะครับในเดือนนี้ด้วย อาจจะมีข้อสังเกตนิดนึงนะครับนี้เราทำ Data มาให้เพิ่มนิดนึงว่าตัวรายรับจากภาคท่องเที่ยวเองเนี่ยอาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้นเร็วเท่ากับจำนวนนักท่องเที่ยวนะครับถ้าสังเกตเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยสัดส่วนนักท่องเที่ยวที่เป็นตัว short haul ก็คือการเดินทางระยะสั้นซึ่งอาจจะมีค่าใช้จ่ายต่อต่อคนเนี่ยต่ำกว่า นักลงเอ่อนักนักเอ่อนักท่องเที่ยวระยะยาวเนี่ยก็จะเห็นว่าสัดส่วนตรงนี้มีการปรับเพิ่มสูงขึ้นในช่วงที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นตัวรายรับเองเนี่ยก็อาจจะโตได้ช้ากว่าในแง่ของจำนวนนักท่องเที่ยวนะครับ แต่ในภาพรวมเนี่ยในแง่ของนักท่องเที่ยวเองก็ยังอยู่ใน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 เอ่อในทิศทางการฟื้นตัวนะครับก็สอดคล้องกับเอ่อเรื่องของเอ่อภาคบริการนะครับรูปทางด้านขวามือเนี่ยก็เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนหน้าเล็กน้อยนะครับที่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็เป็นจากเดือนก่อนนะครับเป็นปรับฤดูกาลแล้วนะครับโดยหลักๆเนี่ยมาจากเรื่องของการฟื้นตัวเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับโรงแรมร้านอาหารแล้วก็ขนส่งผู้โดยสารนะครับที่เป็นเส้นสีเนื้อเนื้อนะครับแล้วก็เป็นเส้นประประนะครับอันนี้ก็ส่วนหนึ่งเองเนี่ยก็มาจากทั้งนักท่องเที่ยวไทยแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ นักท่องเที่ยวไทยอาจจะโน้ตไปนิดนึงในเดือนกรกฎาคมเนี่ยก็จะมีปัจจัยที่เป็นเฉพาะนะครับก็จะมีเรื่องของวันหยุดยาวแล้วก็มีการจัดอีเวนต์ค่อนข้างเยอะในเดือนกรกฎาคมก็ทำให้นักท่องเที่ยวไทยอาจจะเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะในในเดือนที่ผ่านมานะครับอีกตัวนึงจริงก็ปรับเพิ่มขึ้นนะครับแต่ก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นเยอะนะครับคือภาคการค้าแล้วก็ขนส่งสินค้านะครับก็จะเห็นได้ว่าปรับเพิ่มขึ้นอันนี้ก็สอดคล้องกับเรื่องของผลผลิตของภาคอุตสาหกรรมซึ่งเดี๋ยวก็จะพูดในสไลด์ต่อไปนะครับ นะครับก็จะมาที่ภาคการส่งออกนะครับถ้าเราดูรูปทางด้านซ้ายมือเนี่ยตัวมูลค่าการส่งออกไม่รวมทองคำนะครับหลังที่เราปรับฤดูกาลแล้วเนี่ยในเดือนกรกฎาคมเนี่ยก็ลดลงร้อยละ หนึ่งจุดแปด นะครับก็ถ้าดู year on year ก็ลบลบที่ สี่จุดห้า นะครับโดยกลุ่มสินค้าที่ลดลงหลักๆก็จะมีเรื่องของสินค้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็ให้ดูเส้นสีแดง นะครับก็ลดลงอันนี้ก็ลดลงเรื่องของตามเรื่องของการส่งออกของตัว hard disk drive ไปฮ่องกงแล้วก็สหรัฐอเมริกาส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของรอบการส่งออกที่มักจะลดลงในช่วงต้นของไตรมาสอยู่แล้วนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ลดลงก็มีเรื่องของเอ่อการส่งออกแผงวงจรนะครับอันนี้ก็ไปในแง่ของตัวตลาดอาเซียนแล้วก็โดยเฉพาะตัวมาเลเซียแล้วก็ฟิลิปปินส์ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเราดูการลดลงของตัว ไอ ซี เนี่ยก็จะสอดคล้องกับเรื่องของเอ่อการผลิตนะครับของ ไอ ซี ถ้าเราดูเส้นสีแดงเช่นเดียวกันรูปทางด้านขวามือก็จะเป็นการปรับลดลงที่สอดคล้องกันนะครับ ถ้าเราดูอีกตัวหนึ่งที่มีการปรับลดลงในแง่ของภาคผลิตไปเลยนะครับก็คือหมวดเครื่องใช้ไฟฟ้าเส้นสีม่วงก็จะมีการปรับลดลงนะครับอันนี้ก็เป็นการลดลงจากเครื่องการผลิตของเครื่องเครื่องปรับอากาศซึ่งมีการเร่งไปในช่วงก่อนหน้าแล้วก็คิดว่าน่าจะน่าจะเป็นปัจจัยชั่วคราวก็อาจจะกลับมาได้นะครับ กลับมาที่การส่งออกนะครับตัวที่มี การลดลงอีกก็คือเป็นสินค้าเกษตรนะครับเส้นสี เขียวนะครับก็เป็นตัวตัวที่ปรับลดลงอันนี้ก็จะเป็นมาจากเรื่องของการส่งออกทุเรียนนะครับไปประเทศจีนหลังที่มีการหมดรอบการผลิตจากภาคใต้นะครับตอนแรกเป็นภาคตะวันออกแล้วก็มาภาคใต้ก็หมดก็หมดภาคการผลิตก็ทำให้ สินค้าเกษตรส่งออกก็ปรับลดลงนะครับอีกตัวหนึ่งที่มีการปรับลดลงก็เป็นสินค้าที่เกี่ยวเนื่องกับปิโตรเลียมนะครับสีเหลืองนะครับก็ปรับลดลงจากการส่งออกพวกผลิตภัณฑ์ที่เป็นเคมีไปจีนอาเซียนแล้วก็การส่งออกน้ำมันสำเร็จรูปนะครับไปอาเซียนโดยเฉพาะ ซี แอล เอ็ม วี ก็มีการปรับลดลง นะครับแต่ส่วนที่มีการปรับดีขึ้นก็อาจจะขอพูดนิดนึงนะครับก็จะเป็นเส้นสีฟ้าจะเป็นหมวดสินค้ายานยนต์นะครับก็มีการเพิ่มขึ้นไปในหลายตลาดนะครับอันนี้ก็สถานการณ์เรื่องของ chip shortage เนี่ยที่คลี่คลายลงก็มีการผลิตแล้วก็ส่งออกได้ได้ดีขึ้นนะครับสินค้าแปรรูปนะครับเส้นสีเขียวเช่นเดียวกันก็จะเป็นพวก agro menu เนี่ยที่ปรับเพิ่มขึ้นอันนี้ก็เป็นเรื่องของอาหารกระป๋องไปสหภาพยุโรปแล้วก็อาหารสัตว์ไปไปจีนนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นภาพส่งออกนะครับก็ขออนุญาตพูดในแง่ของภาค ผลิตนะครับที่เมื่อกี้พูดไปบ้างนะครับแต่ขอพูดในภาพรวมก็ในเดือนกรกฎาคมเนี่ยก็ปรับเพิ่มขึ้นนะครับขยายตัวที่ ศูนย์จุดเก้า เปอร์เซ็นต์ นะครับตัวจากเดือนก่อนหน้านะครับโดยหมวดที่มีการปรับ เพิ่มขึ้นนะครับก็จะมีหมวดยานยนต์นี่ก็สอดคล้องกับการส่งออกนะครับก็จะเป็นการผลิตรถยนต์เชิงพาณิชย์นะครับในส่วนหนึ่งก็เป็นการ การสะสมเรื่องของสินค้าคงคลังที่เพิ่มสูงขึ้นด้วยนะครับเส้นสีเขียวนะครับเรื่องของหมวดอาหารแล้วก็เครื่องดื่มเนี่ยตัวนี้ก็เพิ่มขึ้นจากการผลิตน้ำตาลนะครับจากดีมานด์ของโลกที่ราคาน้ำตาลเนี่ยยังอยู่ในระดับสูงอยู่นะครับอีกหมวดหนึ่งที่ปรับเพิ่มขึ้นก็คือหมวดยางและพลาสติกนะครับจากการผลิตยางล้อนะครับถ้าเราไปดูเนี่ยเราก็คิดว่าส่วนหนึ่งก็เป็นการเพิ่มสินค้าคงคลังที่ระดับ ที่เพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าระดับก่อนหน้าเนี่ยอยู่ในระดับค่อนข้างต่ำนะครับ ครับภาพรวมก็ในแง่ส่งออกก็ลดลงนะครับแล้วก็ภาคผลิตก็อาจจะปรับตัวเพิ่มขึ้นดีขึ้นเล็กน้อยนะครับต่อไปนะครับไปที่การบริโภคภาคเอกชนเนี่ย ก็ยังปรับตัวดีขึ้นนะครับจากเดือนก่อนหน้าที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวมันตัวจากเดือนก่อนนะครับหลังจากที่เราปรับฤดูกาลแล้วโดยปรับเพิ่มขึ้นในเกือบทุกหมวดนะครับยกเว้นหมวดสินค้าคงทนนะครับโดยหมวดบริการก็จะเป็นตัวนำขึ้นมานะครับเส้นสีฟ้านะครับอย่างที่ได้เรียนไปนะครับหมวดโรงแรมภัตตาคารนะครับขนส่งผู้โดยสารเนี่ยได้รับอานิสงส์จากจำนวนนักท่องเที่ยวทั้งไทยและก็ต่างประเทศที่ปรับดีขึ้นนะครับหมวดสินค้าไม่คงทนเองเนี่ยก็มีการปรับดีขึ้นนะครับส่วนหนึ่งเองก็มาจากการเลื่อนการเบิกจ่ายวงเงินสวัสดิการแห่งรัฐนะครับย้อนหลังสามเดือนนะครับแล้วก็อย่างที่ได้เรียนไปก็มีเรื่องของวันหยุดยาวทำให้การบริโภคเรื่องของแอลกอฮอล์แล้วก็ยาสูบเนี่ยเพิ่มขึ้น เส้นสีเขียวนะครับสินค้ากึ่งคงทนเองก็ปรับเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะครับนี่ก็มาจากเรื่องของสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มนะครับตัวที่ค่อนข้างทรงก็คือเรื่องของหมวดสินค้าคงทนนะครับก็จะมีตัวที่ปรับเพิ่มขึ้นก็คือเรื่องของยอดจดทะเบียนรถจักรยานยนต์นะครับในขณะที่ยอดจำหน่ายรถยนต์นั่งส่วนบุคคลแล้วก็รถยนต์เชิงพาณิชย์ลดลงก็ก็ก็เจ้ากันไปเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของสินค้าคงทนเนี่ยก็ค่อนข้างทรงตัวนะครับ รูปทางด้านขวามือนะครับเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นโดยรวมนะครับก็จะเห็นได้ว่าทิศทางก็จะเป็นแบบเดียวกันหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นความเชื่อมั่นในปัจจุบันและอีกหกเดือนข้างหน้าก็คือปรับลดลงเล็กน้อยนะครับจากเดือนก่อนหน้าหลังจากที่มีการปรับเพิ่มขึ้นต่อเนื่องกว่าสิบสี่เดือนนะครับหลักๆถ้าเราไปดูในแบบสอบถามเนี่ยก็จะมาจากเรื่องของความกังวลในแง่ของความไม่แน่นอนในการจัดตั้งรัฐบาลในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับตรงนี้เองก็ต้องมีการติดตามว่าจะมีการปรับดีขึ้นไหมหลังจากที่เรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลมีความชัดเจนมากขึ้นแล้วนะครับ ครับก็มาที่การลงทุนภาคเอกชนนะครับก็ยังเป็นตัวที่เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็มาจากหมวดก่อสร้างเป็นสำคัญนะครับโดยรวมเนี่ยเพิ่มขึ้นที่ร้อยละ หนึ่งจุดสี่ นะครับจากเดือนก่อนหน้านะครับโดยที่บอกไปนะครับการลงทุนด้านการก่อสร้างเนี่ยเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับเส้นสีส้ม โดยมาจากพื้นที่ได้รับอนุญาตก่อสร้างเพิ่มขึ้นนะครับโดยเฉพาะเรื่องของพื้นที่ที่อยู่อาศัยในเขตกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็พื้นที่ก่อสร้างโรงงานอุตสาหกรรมนะครับตามการขออนุญาตสร้างโรงงานในพื้นที่นิคมที่ปรับดีขึ้นนะครับรวมถึงยอดจำหน่ายเรื่องของวัสดุก่อสร้างเองก็ปรับดีขึ้นด้วยนะครับ ในแง่ของสีฟ้าที่เป็นเส้นประเองก็เป็นการลงทุนด้านเครื่องจักรอุปกรณ์เองก็ก็ปรับดีขึ้นนะครับถ้าอยากจะให้ไฮไลท์นิดนึงก็จะเป็นเครื่องจักรที่ใช้ในการผลิต ยางแล้วก็พลาสติกนะครับนี้เองก็สอดคล้องกับการผลิตในหมวดดังกล่าวที่ที่ปรับดีขึ้นเช่นเดียวกันอันนี้ก็ได้พูดไปในสไลด์ก่อนหน้าแล้วนะครับ รูปทางด้านขวามือนะครับเป็นความเชื่อมั่นด้านการลงทุนนะครับอันนี้ ถ้าดูในเส้นรวมเราอาจจะไม่ได้ไม่ได้เขียนไว้นะครับก็จะเป็นเรียกว่าทรงตัวนะครับเพราะว่าจะมีในแง่ของทิศทางอาจจะต่างกันนะครับความเชื่อมั่นในแง่ของการลงทุนของภาคผลิตเนี่ย มีการปรับลดลงนะครับเส้นสีส้มนะครับ จากเรื่องของภาคการผลิตยานยนต์นะครับเครื่องจักรอุปกรณ์ปิโตรเคมียางและพลาสติกนะครับในขณะที่ความเชื่อมั่นในแง่ของการลงทุนของภาคที่เป็นไม่ใช่การผลิตเนี่ยก็มีการปรับดีขึ้นเส้นสีม่วงนะครับอันนี้ก็มาจากเรื่องของกลุ่มขนส่งนะครับคลังสินค้าก่อสร้างแล้วก็บริการทางการเงิน นะครับ แต่ในภาพรวมเนี่ยในแง่ของเอ่อตัวดัชนีเองในแง่ของความเชื่อมั่นด้านการลงทุนก็ยังยืนอยู่เหนือระดับห้าสิบอยู่นะครับก็ยังมีความมั่นใจที่ปรับดีขึ้นอยู่ ครับไปที่ส่วนถัดไปนะครับเป็นการใช้จ่ายภาครัฐนะครับถ้าเป็นดูที่รัฐบาลกลางนะครับไม่รวมเงินโอนเนี่ยขยายตัว สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อนเนี่ยหลักๆก็มาจากเรื่องของรายจ่ายลงทุนนะครับตรงช่องตรงกลางนะครับก็จะเห็นได้ว่าขยายตัวได้ค่อนข้างดีนะครับที่ร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับจากเป็น year on year นะครับอันนี้ก็มาจากการเบิกจ่ายของกรมทางหลวงแล้วก็กรมทางหลวงชนบทนะครับ ขณะที่การ รายจ่ายประจำนะครับรูปทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็ทรงตัวเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน นะครับถ้าเรามาดูในแง่ของการรายจ่ายลงทุนของรัฐวิสาหกิจรูปทางด้านขวามือนะครับก็มีการเบิกจ่ายที่ สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทนะครับหดตัวจากช่วงเดียวกันของปีก่อนเนี่ย สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเราไปดูเนี่ยก็จะเป็นเรื่องผลของฐานในปีก่อนที่มีการเบิกจ่ายก้อนใหญ่ในในในช่วงนั้นนะครับถ้าเราหักในแง่ของผลของฐานไปแล้วเนี่ยการเบิกจ่ายของการลงทุนของรัฐวิสาหกิจก็ยังขยายตัวเป็นบวกนะครับก็มาจากเรื่องของการเบิกจ่ายของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับเป็นสำคัญ ครับตลาดแรงงานเองก็ต้องบอกว่าฟื้นตัวต่อเนื่องก็สอดคล้องกับเรื่องของเอ่อเครื่องชี้ในแง่ของการบริโภคที่ที่ยังฟื้นตัวอยู่นะครับโดยสะท้อนจากรูปทางด้านขวามือนะครับจำนวนผู้ประกันตนนะครับตามมาตรา สามสิบสามเนี่ยก็ยังเพิ่มขึ้นแล้วก็ค่อนข้างเพิ่มขึ้นแบบค่อนข้างกระจายตัวนะครับบอร์ดเบสพอสมควรนะฮะก็สอดคล้องกับรูปทางด้านขวามือเนี่ยสัดส่วนของคนที่รับสิทธิ์ว่างงานโดยรวมเนี่ยเส้นสีฟ้าเนี่ยก็ ทยอยปรับลดลงนะครับอย่างไรก็ดีนะครับถ้าเราดูเส้นสีส้มเนี่ยในแง่ของโฟลว์ผู้รับสิทธิ์ว่างงานรายใหม่เนี่ยปรับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับจากเดือนก่อนหน้าซึ่งตรงนี้เองก็คงต้องมีการติดตามผลกระทบของการฟื้นตัวของภาคผลิตแล้วก็การส่งออกที่จะมีต่อตลาดแรงงานในระยะต่อไปนะครับตรงนี้ก็อาจจะโน้ตไว้นิดนึงว่าสัดส่วนของแรงงานที่อยู่ในภาคผลิตกับบริการเนี่ยสามสิบ เจ็ดสิบ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักๆของของแรงงานเนี่ยของไทยเนี่ยก็อยู่ในภาคในในแง่ของภาคบริการนะครับ ครับมาที่ด้านเสถียรภาพบ้างนะครับขอเริ่มจากเรื่องของอัตราเงินเฟ้อนะครับในในเดือนกรกฎาคมเนี่ยเงินเฟ้ออยู่ที่ ศูนย์จุดสามแปด นะครับ year on year นะครับปรับเพิ่มขึ้นนะครับเล็กน้อยนะครับเดือนก่อนอยู่ที่ ศูนย์จุดสองสาม นะครับโดยรายละเอียดนะครับก็จะเป็นเรื่องของหมวดพลังงานนะครับลดติดลบน้อยลงนะครับลบ สามจุดหนึ่งสอง นะครับเดือนก่อนเนี่ยลบที่ เก้าจุดหนึ่ง นะครับตอนนี้ราคาน้ำมันก็มีการปรับเพิ่มขึ้นนะครับตามราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกนะครับจากการที่กลุ่ม เอเปก Plus นะครับมีการลดกำลังการผลิตแล้วก็ในแง่ของความขัดแย้งระหว่าง ยู เค และรัสเซียเนี่ยดูเหมือนจะมีความรุนแรงเพิ่มขึ้นนะครับ สำหรับหมวดอาหารสดนะครับปรับลดลงนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเดือนก่อนอยู่ที่ สามจุดเก้าหนึ่ง นะครับอันนี้ก็เป็นผลจากฐานสูงในปีก่อนนะครับประกอบกับราคาของผักแล้วก็เนื้อสัตว์เนี่ยปรับลดลงนะครับตามผลผลิตที่เข้าสู่ตลาดมากขึ้นนะครับ ส่วนในแง่ของอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานนะครับรูปทางด้านขวามือเนี่ยก็ปรับลดลงจากเดือนก่อนอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหก นะครับเดือนก่อนอยู่ที่ หนึ่งจุดสามสอง นะครับก็หลักๆมาจากผลของฐานของราคาอาหารสำเร็จรูปที่อยู่สูงในปีก่อนนะครับ ก็ภาพรวมนะครับเงินเฟ้อก็ก็ยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างที่ที่ต่ำอยู่นะครับ มาดูเสถียรภาพในแง่ของด้านต่างประเทศนะครับผ่าน ในแง่ของดุลบัญชีเดินสะพัดแล้วก็ดุลการชำระเงินนะครับเริ่มจากดุลบัญชีเดินสะพัดนะครับบรรทัด current account นะครับก็จะเห็นได้ว่าในเดือนกรกฎาคมเนี่ยขาดดุลที่สี่ร้อยล้านเหรียญนะครับดอลลาร์สหรัฐนะครับก็ จากเดือนก่อนเราเกินดุลที่ หนึ่งจุดสี่ พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับหลักๆเนี่ยก็มาจากการเกินดุลเอ่อเรื่องของการค้าที่ลดลงนะครับก็จะเห็นได้ว่าบรรทัดที่เป็น trade balance เนี่ยในเดือนก่อนในเดือนมิถุนายนเนี่ยเกินดุลที่ สองพัน ล้านเหรียญนะครับในเดือนนี้เนี่ยเกินดุลที่สี่ร้อยล้านเหรียญนะครับเพราะฉะนั้นก็ส่วนนี้เป็นสำคัญที่ทำให้ตัวในแง่ของตัวดุลบัญชีเดินสะพัดในเดือนนี้น้อยกว่าในเดือนในในเดือนที่แล้วนะครับแต่ถ้าเราดูในแง่ของตัวดุลบัญชีเดินสะพัดถ้านับถึงปัจจุบันเนี่ยในเดือนกรกฎาคมต้นปีนะครับจนถึงเดือนกรกฎาคมเนี่ยก็เกินดุลที่ หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับส่วนดุลการชำระเงินเนี่ยก็เกินดุลที่ ศูนย์จุดสาม พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐครับ ไปที่อัตราแลกเปลี่ยนนะครับเริ่มจากรูปทางด้านซ้ายมือนะครับ เงินบาทต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับในเดือนกรกฎาคมเนี่ยเฉลี่ยแข็งค่าขึ้นนะครับอยู่ที่ สามสิบสี่จุดหก นะครับเดือนก่อน อยู่ที่ สามสิบสี่จุดเก้าสอง นะครับก็ แข็งค่าขึ้นเล็กน้อยนะครับโดยเป็นการแข็งค่าขึ้นโดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลังของของเดือนกรกฎาคมนะครับจากการอ่อนค่าของเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับเนื่องจากตลาดเนี่ยมีการปรับการคาดการณ์การขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐนะครับซึ่งคาดว่าน่าจะอยู่ในช่วงท้ายๆของการขึ้นดอกเบี้ยแล้วนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่เงินบาทปรับแข็งค่าขึ้นในช่วงในช่วงปลายเดือนก็มาจากสถานการณ์การจัดตั้งรัฐบาลของไทยเองที่มีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ ส่วนในเดือนสิงหาคมเนี่ยเงินเงินบาทเทียบกับดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมีการอ่อนค่าลงเล็กน้อยนะครับอยู่ที่ สามสิบห้าจุดศูนย์สอง นะครับก็เป็นการปรับอ่อนค่าที่สอดคล้องกับภูมิภาคนะครับก็มาจากสามปัจจัยหลักๆก็คือหนึ่งเรื่องของการการแข็งค่าของดอลลาร์สหรัฐนะครับตัวเลขเศรษฐกิจออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดบ้างนะครับแล้วก็รวมสองก็คือเรื่องของตัวเลขของจีนที่ออกมาแย่กว่าที่ตลาดคาดนะครับเพราะฉะนั้นตัวตัวตัวค่าเงินของของภูมิภาคแล้วก็ค่าเงินบาทเองก็มีการปรับตามค่าเงินหยวนนะครับและตัวหนึ่งก็คือเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจไทยเองในในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับที่ออกมาอาจจะต่ำกว่าที่ตลาดคาดในแง่ของจุดตัว จี ดี พี นะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของภาพรวมเนี่ยในเดือนสิงหาคมเนี่ยเงินบาทก็อ่อนค่าลงเล็กน้อยนะครับ ถ้าเราดูรูปทางด้านขวามือนะฮะถ้าเราดูในแง่ของสกุลที่เป็นคู่ค้าคู่แข่งเนี่ยก็เห็นได้ว่าเรามีการปรับเนี่ยอยู่กลางๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของ เอ็น อี อาร์ ที่เป็นตะกร้าของค่าเงินเนี่ยก็ไม่ได้มีการปรับมากนักนะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมแล้วก็สิงหาคมก็ใกล้เคียงใกล้เคียงเดิมครับ มองไปข้างหน้าบ้างนะครับเราคิดว่ากิจกรรมในเศรษฐกิจข้างหน้าเนี่ยก็ยัง อาศัยการท่องเที่ยวเป็นแรงปัจจัยตัวสนับสนุนหลักนะครับภาคบริการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นเป็นตัวหลักในแง่ของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยในระยะต่อไปเนี่ยถ้าเราดูรูปทางด้านซ้ายมือเนี่ยจำนวนของการ search ในแง่ของหาที่พักแล้วก็หา เครื่องบินนะครับก็ยังมีทิศทางที่ยังเป็นบวกอยู่นะครับรวมถึงในแง่ของตัวเรื่องของ supply ของสายการบินเองก็เห็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ยังอุ่นใจได้ว่าในระยะต่อไปเนี่ยเรื่องของการท่องเที่ยวเองก็ยังน่าจะยังฟื้นตัวต่อเนื่องแล้วก็ในแง่ของตัวเลขเร็วนะครับนักท่องเที่ยวในเดือนสิงหาคมเองเนี่ยก็ยังมีทิศทางเพิ่มขึ้นจากเดือนกรกฎาคมอยู่นะครับอย่างไรก็ดีนะครับในแง่ของการส่งออกเนี่ยก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ถ้าเราดูดัชนีเรื่องของแดชบอร์ดนะครับการส่งออกสินค้าด้านอุปสงค์ของต่างประเทศเองเนี่ยก็ยังไม่ได้เห็นสัญญาณการฟื้นตัวที่ในแง่ของการส่งออกแล้วก็กำลังซื้อที่ชัดเจนนักนะครับก็เป็นตัวที่ต้องติดตามต่อไปนะครับ มาดูเรื่องของการสำรวจความเชื่อมั่นของผู้ประกอบการในเดือนสิงหาคมบ้างก็เป็นตัวเลขที่เราได้ได้เร็วนะฮะให้มาดูก่อนก็คือในภาพรวมเนี่ยปรับลดลงเล็กน้อยนะครับ จาก สี่สิบแปดจุดเก้า นะครับ จาก สี่สิบเก้าจุดสาม นะครับเหลือ สี่สิบแปดจุดเก้า ในเดือนนี้นะครับโดยหลักๆเนี่ยมาจากการลดลงของภาคที่ไม่ใช่การผลิตโดยเฉพาะกลุ่มในของภาคการเงินนะครับตามผลประกอบการที่อาจจะแย่ลงแล้วก็ความเชื่อมั่นทางด้านผลประกอบการของกลุ่มที่เป็นการค้านะครับซึ่งก็อาจจะมีเรื่องของความกังวลของเรื่องต้นทุนนะครับที่ทรงตัวอยู่ในระดับสูงแล้วก็กำลังซื้อที่ยังอาจจะยังไม่เห็นการฟื้นตัวที่ชัดเจนนักนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับในแง่ของภาคการผลิตเนี่ยตัวความเชื่อมั่นเองก็ปรับดีขึ้นเล็กน้อยนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มเครื่องผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับกลุ่มยานยนต์นะครับกลุ่มอาหารแล้วก็เครื่องดื่ม นะครับแต่อย่างไรก็ดีนะในแง่ของความเชื่อมั่นของภาคการผลิตเองเนี่ยก็ยังอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าห้าสิบอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเรามองไปในระยะข้างหน้านะครับสามเดือนข้างหน้าก็จะเห็นได้ว่า ยังมีความเชื่อมั่นที่เป็นที่เป็นบวกอยู่ถ้าจะดูจากตุ่มเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าตุ่มที่เป็นตุ่มเข้มเนี่ยจะอยู่ไกลกว่าตุ่มที่เป็นตุ่มอ่อนก็แสดงว่าการสำรวจของของเดือนสิงหาคมเนี่ยก็ดีกว่าในแง่ของความเชื่อมั่นที่มองไปข้างหน้าเมื่อเทียบกับเดือนกรกฎาคมนะครับโดย ก็จะเห็นได้ว่ามีการดีขึ้นในตุ่มเนี่ยดีขึ้นเกือบทุกองค์ประกอบนะครับยกเว้นเรื่องของต้นทุน นะครับก็หลักๆเนี่ยก็จะมาจากกลุ่มผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับก็จะพบว่าความเชื่อมั่นด้านผลประกอบการและการส่งออกเนี่ยปรับดีขึ้นนะครับแล้วก็กลุ่มที่มีการปรับดีขึ้นที่เห็นได้ชัดก็คือกลุ่มก่อสร้างนะครับตรงนี้เองเนี่ยก็น่าจะมาจาก ความชัดเจนเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลนะครับการเบิกจ่ายก็น่าจะชัดเจนขึ้นครับ ครับหน้าสรุปนะครับก็ เศรษฐกิจไทยเองเนี่ยก็ยังอยู่ในทิศทางที่ฟื้นตัวมาจากอุปสงค์ภายในประเทศนะครับการใช้จ่ายในประเทศโดยเฉพาะเรื่องของภาคบริการนะครับ แล้วก็ในแง่ของภาคส่งออกเองเนี่ยอาจจะยัง ยังไม่ได้เห็นการฟื้นตัวที่ชัดเจนนะครับในเดือนกรกฎาคมเนี่ยก็ปรับปรับลดลงนะครับในในแง่ของภาคผลิตเองเนี่ยก็มีการปรับดีขึ้นในหลายหมวดหลังจากที่มีการชะลอมาในช่วงก่อนหน้านะครับตัวเงินเฟ้อนะครับเงินเฟ้อทั่วไปเนี่ยก็เพิ่มขึ้นนะครับจากหมวดพลังงานเป็นสำคัญนะครับในขณะที่เงินเฟ้อพื้นฐานเนี่ยก็ลดลงจากผลของฐานสูงเป็นสำคัญนะครับถ้ามองไปข้างหน้านะครับแนวโน้มในระยะข้างหน้าเนี่ยก็ยังคิดว่าภาคการท่องเที่ยวนะครับก็น่ายังเป็นตัว สนับสนุนสำคัญนะครับแต่ว่าความเสี่ยงจากการส่งออกเนี่ยก็เป็นตัวที่ต้องต้องติดตามนะครับโดยปัจจัยที่เราเห็นว่าเป็นตัวสำคัญเนี่ยถ้าเห็นได้ว่าในทุก component เนี่ยในเดือนกรกฎาคมเนี่ยปรับดีขึ้นเกือบทั้งหมดนะครับยกเว้นเรื่องของส่งออกเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องส่งออกหรือว่าการชะลอตัวของเศรษฐกิจคู่ค้าก็จะเป็นตัวตัวหลักที่เราต้องติดต้องติดตามดูนะครับแล้วก็รวมถึงในแง่ของนโยบายของรัฐบาลใหม่นะครับแล้วก็ตัว sentiment ที่อาจจะดีขึ้นนะครับหลังจากมีการจัดตั้งรัฐบาลที่มีความชัดเจนแล้วนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของผลของเอลนิโญนะครับต่อการผลิตแล้วก็ราคาสินค้าเกษตรซึ่งคาดว่าจะเริ่มมีผลชัดเจนขึ้นในช่วงครึ่งหลังของปีแล้วก็ต้น ต้นครึ่งแรกของของปีหน้าครับขอบคุณครับ